สวัสดียาม เที่ยงครับ วันนี้อากาศดีมากครับนะครับ ก็ได้ไลฟ์บรรยากาศสวยๆงามๆให้ชมกันครับนะครับ พายุมรสุมได้พัดผ่านไปแล้วนะครับ ดูครับนะครับความเป็นธรรมชาติเนี่ยลูกค้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ ซื้อโปรแกรมบ้างไม่ได้ซื้อบ้างครับไม่ซื้อก็ไม่ต้องเสียเงินครับนะครับ มาเดินเล่นถ่ายรูปชมซีวิวนะครับ อย่าคิดว่าวันนี้เราไม่ได้เงินจากลูกค้าแล้วเราไม่ให้ลูกค้านะครับเหยียบย่างเข้ามาในบ้านของเรานะครับ พวกเราไม่เคยปิดกั้นครับนะครับแล้วก็ไม่เคยมีตั๋วบัตรค่าเข้าชมครับถ้าลูกค้าอยากจะ ใช้บริการก็ มาเลือกซื้อโปรแกรมหน้างานได้เลยนะครับ มีทั้ง ATV ขับรถ ATV มีทั้ง โหนสลิงครับ zipline มีทั้งโปรแกรมนั่งช้างป้อนช้างมีสารพัดครับประมาณ 30-50 โปรแกรมครับในปลีกย่อยครับในหลักๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้ามาแล้ว ไม่พร้อมที่จะ ใช้บริการหรือว่าอยากมาชม บรรยากาศซีวิวทิวทัศน์นะครับชมช้างนะครับ ก็มาชมได้เลยนะครับ มาโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ มีกล้วยนะครับไว้บริการนะครับให้ลูกค้าป้อนนะครับ ป้อนช้างนะครับ ถาดละนะครับ100 บาทครับนะครับ ถาดละ100 บาทนะครับ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่กับความเป็นจริง ข้อมูลจริงครับนะครับไม่ได้3 ถาดร้อยอะไรไงก็คือพูดความจริง souvenir ก็หน้าออฟฟิศครับนะครับ souvenir ก็หน้าออฟฟิศนะครับ ในตู้นะครับมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เน้นตรงนั้นครับไม่ได้เน้นเรื่องงมงายนะครับบอกตรงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเน้นความเป็นจริงเน้นสุขภาพนะครับ เน้นทำมากินเน้นปากท้องนะครับ ดูความสวยงามครับนะครับ นกกับสิ่งที่รักที่ชอบนะครับนกกรงหัวจุกนะครับ กรงใบนี้นะครับ ใบเดียวในประเทศไทยนะครับแล้วก็หยุดสร้างหยุดทำไปแล้วนะครับสวยงามมาก กรงแกะนะครับ สวยงามลายครับตอนนี้ก็กำลัง ให้ช่างนะครับ ทำลูกใหม่อีกลูกหนึ่งครับนะครับฝังงาช้างเรียบร้อยครับ งากำจัดกำจายงากระเด็นเท่านั้นนะครับที่จะฝังลงไปนะครับใบนี้ของเรานะครับของผมนะครับนะครับ เนี่ยครับรอบๆบริเวณบ้านหลังบ้านนะครับเนี่ย ช้างนะครับนี่พังสายชนนะครับกับน้องหยกนะครับโน่นครับพลายราเชนครับ นะครับ พลายราเชน นะครับ ข้าวก็ทานเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณครับน้องๆทุกคนนะครับที่คอยเป็นห่วงนะครับ นี่พลายราเชนครับ นะครับ ยืนงาบังต้นยางอยู่นะครับแล้วก็นี่ พัง อิงฟ้าครับนะครับ นะครับ อยู่กับสิ่งที่รักที่ชอบมันอยู่ใกล้ครับนี่ครับ เจ้าลูกลายนะครับจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นกอินโดนก3จังหวัดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนกบินหลานี่หางยาวมากนะครับ พอดีของฝากจากน้องนะครับทีมงานช้างนะครับจากจังหวัดนะครับนราธิวาส3จังหวัดนะครับส่งมาให้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ นะครับ นะครับ ก็นกก็ อันนี้ครับเราจะเรียกคุณปู่นะครับอายุ39ปีย่างที่39ปีย่าง40ปีแล้วนะครับเสียงสุดยอดครับนะครับ เสียงไม่ต้องพูดถึงครับนะครับที่สองเสียงทองนะครับ ถ้วย พระราชทาน60พรรษา ในหลวงรัชกาลที่9นะครับลองย้อนนับไปดูนะครับนะครับ อายุกี่ปีนะครับนะครับ นะครับ แต่นะครับทีนี้ครับเน้นเลี้ยงเพื่อความรักนะครับความสวยงามนะครับให้อยู่ดีกินดีกันนะครับนะครับทั้งนกนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งรอบตัวรอบกายนะครับนะครับแข่งก็ไม่ได้ไปแข่งเองหรอกครับนะครับบอกตรงนะครับไม่ได้เดินไม่ได้มีเวลาครับให้ ครับทีมงานนะครับเอาไปแข่งครับนะครับ ก็มูลค่าก็หลักแสนนะครับหลักแสนทั้งนั้นนะครับไม่ได้อวยไม่ได้โอ้อวดไม่ได้คุยราคานะครับนะครับ ความเป็นจริงครับคือถ้าเกิดว่าเรานกที่ว่าเพิ่งเลี้ยงมาต้องใช้เวลานะครับนะครับนี่นกบิลานะครับ นกบิลานะครับดูครับ ลูกค้าฝั่งนู้นก็ทำโปรแกรมกันไปครับนะครับ น้อยๆครับ ช้างนะครับก็เนี่ยครับเน้นทำงานเน้นกินหญ้านะครับแล้วก็ จะ ที่นี่นะครับจะเน้นหนักไปทางเครื่องจักรนะครับนะครับธุรกิจที่ไปทางเครื่องจักรก็คือรถ ATV นะครับ นะครับ ถึงเวลาก็ซ่อมเปลี่ยนเสียทิ้งนะครับ ชำแหลกเป็น เศษเหล็กไปนะครับแล้วก็ซื้อชุดใหม่มานะครับนะครับแต่ช้างนี่ก็คือให้พอประมาณนะครับพอประมาณแล้วก็ เน้นทำงานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับเพื่อออกกำลังกายคนยังออกกำลังกายนะครับนะครับคนยังออกกำลังกายอยู่เฉยๆนะครับสุขภาพร่างกายนะครับไปเร็วนะครับนะครับตอนเย็นต้องหาฟุตบอลเตะต้องเล่นแบดมินตันต้องเข้าฟิตเนสนะครับช้างก็เช่นกันครับเพราะงั้นเราบริหารจัดการนะครับให้ดีครับนะครับ ช้างเจ็บหลังหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับการใส่เสลี่ยงใส่แยงนะครับเขาเรียกแยงนะครับพรมต้องหนาพอ ไอ้นาย พรมที่ว่าตรงเรือนล่างที่ว่าไอ้พวกนี้นอนกันอ่ะมันเอามากางไว้อยู่ข้างหน้างั้นมันจะเน่าไหมไปบอกป่าถมไปดึงออกมาแล้วก็พาไอ้เควสไปเอาขึ้นมานี่แล้วก็มาเก็บไว้เลยไปล้างเลยไป เดี๋ยวเวลาขาดมันก็ไม่ได้หาเวลาพรมขาดตลาดมันก็หายากอีกอะนะครับ ผมมีเรื่องสมมุติมาให้ทุกคนนะครับ เรื่องสนุกสนุกนะครับ แล้วก็มีสาระนะครับ เรื่องสมมุติขึ้นมานะครับ มาคุยกันนะครับนะครับดูร้องครับ นะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่านะครับว่า เรามีของอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอนยังไงก็ของแท้แน่นอนนะครับ ผมถามว่าเราอบอุ่นใจสบายใจไหมครับนะครับ ฟังเอเชียครับนะครับอบอุ่นใจไหมครับนะครับ อย่างเมื่อวานครับเมื่อวานนะครับ ผมก็บอกนะครับทุกคนนะครับว่าผมมี หลวงปู่ทวดนะครับว่านนะครับ2497อยู่ประมาณ 4 ถึง 5 องค์นะครับของแท้เนื้อแท้นะครับ แต่นะครับ ผมจะ ปล่อยให้เช่าบูชาเฉพาะคนที่ นะครับ มีสัจธรรมแล้วก็ รักนะครับในสิ่ง เหล่านี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เอาไปเพื่อการค้าเพื่อการตลาดนะครับเพื่อให้ถึงมือเจ้าของเลยนะครับ ตรงโดยตรงเลยนะครับไม่ให้เป็นการค้าเป็นการตลาดเด็ดขาดนะครับ ไม่มีนะครับ อย่างงาพลายประเสริฐเหมือนกันนะครับผมบอกแล้วว่าครับใครจะดูแลต่อจากผมไปก็เอาไปในราคา5 ล้านนะครับ ไม่มีลดจากนี้นะครับเน็ตนะครับจะไปทำอะไรยังไงก็คือ5 ล้านนะครับ พลายประเสริฐนะครับตอนนี้งาพลายประเสริฐยังอยู่กับผมนะครับ ผมพูดตรงๆครับนะครับพวกเราไม่ใช่นายหน้าครับนะครับเมื่อวานนะผมขายนะครับผมปล่อยเช่าบูชาไปนะครับใน Facebook นะครับผมโพสต์นะครับ ในเมื่อคุณมาโจมตีผมใส่สร้อยเส้นโซ่นิ้วก้อยอะไรไงก็ไม่ต้องไว้นะครับก็ได้ มีนะครับ คนที่รักนะครับแล้วก็ที่จะบูชานะครับ หลวงพระเครื่องนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ3 ล้านนะครับพร้อมสร้อยแล้วก็พร้อม เลี่ยมทองไปเรียบร้อยในราคา3 ล้านผมก็ปล่อยครับนะครับ แต่ผมถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับที่อยู่ในกำมือของผมที่ผมดูแลผมบูชาอยู่นะครับ ได้มาโดยนะครับ โดยไม่คาดฝันนะครับได้มาโดยไม่คาดฝันทั้งนั้นนะครับไม่ได้ไป หลอกใครมานะครับอยู่ๆเขาก็มาเองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาเองนะครับของแท้นะครับก็มาเองมาอยู่กับเรานะครับแต่ว่าถึงเวลามันเยอะมันล้นก็แบ่งกับเหมือนช้างเช่นกันนะครับแบ่งนะครับให้บูชาแต่ ก็ต้องเลือกที่จะปล่อยนะครับ พระเครื่องนะครับหรือช้างเช่นกันนะครับสมมุตินะครับสมมุติผมสมมุตินะครับว่านะครับ แท้ไม่แท้นะครับใครเป็นคนเป็นผู้รู้ครับนะครับอย่างช้างนะครับ ดีไม่ดีแท้ไม่แท้ใช่ไม่ใช่คชลักษณ์ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับตรงหรือไม่ตรงหรือไม่ตรงนะครับใครเป็นคน ที่จะเรียนรู้ได้ตรงนี้มากที่สุดครับนะครับ ก็คือคนเลี้ยงช้างก็คือควานช้างใช่ไหมครับนะครับ พระของผมก็เหมือนกันนะครับเซียนพระมาดูนะครับโอ้โหเนื้อสุดยอดเนื้อสุดยอดของแท้แน่นอนเก็บไว้ราคาแพงไอ้น้องไอ้เนนไอ้หลวงบาวพูดไปสารพัดนะครับของแท้แน่นอนเซียนพระมาดูว่าเป็นของแท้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 ครับแต่ คนที่ดูพระไม่เป็นนะครับ คนที่ดูพระไม่เป็นไม่ใช่เซียนพระเครื่อง มองเห็นนะครับมาดูปุ๊บขอดูหน่อยนะครับ เราไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่มาขอดูหน่อยพอดูปุ๊บส่องกระจกส่องแว่นเข้าไปนะครับแว่นส่องพระนะครับ โอ้โห เนื้อสวยนะครับขนาดคนที่ดูไม่เป็นก็ยังบอกว่าเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยไม่สวยแต่แท้ไม่แท้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนะครับก็เหมือนนะครับคนเลี้ยงช้างนะครับเซียนช้างนะครับมาเห็นปุ๊บเนี่ยใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าใช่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 นะครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ แต่คนที่ไม่ได้เซียนช้างไม่ได้เป็นช้างเลยเนี่ยมาบอกว่าใช่ผมถามว่ามันคืออะไรครับนะครับ แล้วถ้ามันใช่นะครับของแท้แน่นอนอย่างพระเครื่องของผมเนี่ยครับนะครับเซียนช้างบอกว่ามันใช่มันใช่มันใช่มันแท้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 ทุกคนแต่คนอื่นมาบอกว่าสวยดีนะครับ สวยดีไม่ใช่บ้างใช่บ้างผมจะไปสนใจอะไรครับนะครับผมไม่สนใจนะครับ ช้างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจัดตั้ง กรรมการสมาคมขึ้นมานะครับแล้วก็มาดูว่าช้างเชือกนี้เข้าคชลักษณ์หรือเปล่า เข้าหรือไม่เข้าใครช้างสำคัญหรือไม่ใช่นะครับ ผมถามว่าต้องให้ใครมาดูครับต้องให้เซียนช้างมาดูต้องให้เซียนพระมาดูนะครับ ก็เซียนพระเซียนช้างนะครับเซียนช้างอันเก่าแก่ของเราในประเทศไทยนี้ตอนนี้ก็มีใครอยู่บ้างครับนะครับ ก็คือคนที่ผ่านช้างมาร้อยเชือกพันเชือกนะครับควานที่ยังเหลือหลงเหลืออยู่อันดับหนึ่งนะครับในประเทศไทยนี่คือใครนะครับ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับนะครับ แท้ไม่แท้นะครับ เซียนช้างเป็นคนรู้ดีครับนะครับแต่และถ้าของคุณนะครับเป็นของดีเป็นของแท้จริงนะครับ แล้วคุณทำไมคุณจะต้องเลือกคนที่จะไปส่ง ตรวจตรา สิ่งของของคุณด้วยพระเครื่องของเราด้วยพระเครื่องของผมด้วยใช่ไหมครับนะครับผมพูดถูกต้องไหมครับนะครับ ต่อให้ใครมาตรวจตรานะครับมาเลยนะครับถ้าเราของเราของแท้จริงนะครับมาเลยครับมาเลยนะครับ ไม่ว่าใครหน้าไหนตรวจมาเลยถ้าเป็นของเราเป็นของแท้จริงอ่ะแต่สิ่งที่กำลังจะตรวจอยู่นะครับทุกวันนี้มันเป็นของ ติดเทาติดดำนะครับเจือปนอยู่มันไม่ใช่ไงครับนะครับถ้าแท้ก็ไม่แท้ 100% นะครับนะครับ นะครับของแท้ก็แท้อยู่วันยังค่ำนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอะไรกันนะครับ ผมไม่แน่ใจผมงงไปหมดแล้วนะครับนะครับทุกคนช่วยตอบผมหน่อยนะครับว่า ตอนแรกก็มาออกมาพูดว่าผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับไม่อยากจะเก็บไว้นะครับให้มันรู้เรื่องรู้ราว ถ้าแท้ ก็ จัดแจงจัดการให้เรียบร้อยถ้าไม่แท้ก็จะเอากลับบ้านนะครับ เอากลับภูมิลำเนาเดิมพวกเราก็ยังรักเหมือนเดิมแต่พอมาวันใดวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับ ขอตรวจสอบขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็นเรื่องอื่นมันคืออะไรอะครับ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมถามว่านะครับ บอกว่ากลับบ้านไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เพราะอะไรครับนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวสิ่งของโดนรังแกโดนกระทำครับไม่ใช่ตัวคนมากกว่าครับนะครับที่ไม่กล้ากลับนะครับ เพราะสร้างวีรกรรมไว้เยอะนะครับนะครับ เรื่องชู้สาว เรื่องคดโกงเรื่องเงินเรื่องทองสารพัดนะครับนะครับ แล้วจะกล้ากลับไปอะครับภูมิลำเนาตรงนั้นนะครับนะครับ นะครับ ผมว่าตรงนี้มากกว่านะครับนะครับตรงนี้มากกว่านะครับที่ว่าไม่กล้ากลับนะครับไม่ใช่ว่าเพราะ โดนปองร้ายนะครับไม่ใช่ว่าเพราะว่า นะครับ เพราะสิ่งของนะครับ นะครับ เพราะตัวคนมากกว่านะครับตัวคนมากกว่านะครับเพราะว่าประวัตินะครับความเป็นมานี่คือนะครับ นะครับ เลวร้ายมากนะครับนะครับ ทางด้านสังคมนะครับนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเสพข่าวจะนับถือใครนะครับโปรดพินิจพิจารณาให้ดีๆนะครับ นะครับ นะครับอย่างผมเนี่ยของผมเนี่ยคือใครมามาเลยครับนะครับนะครับมาเลยของแท้แน่นอนนะครับ นะครับ แต่นั่นแหละครับใครเป็นคนตรวจนะครับใครเป็นคน ดูตรงนี้นะครับก็ต้อง คนที่เฉพาะด้านใช่ไหมครับนะครับไม่ใช่ให้ใครมาตรวจตราไม่รู้แล้วบอกว่าของแท้นะครับ แต่กับ เซียนพระ เฉพาะด้าน คุณไม่ยอมรับ คุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับนะครับ แล้วก็อย่าโลภมากความโลภ จะพาไปสู่ความหายนะนะครับนะครับ นะครับ วันนี้นะครับเนี่ยโปรแกรมแบบเนี้ยครับเยอะนะครับเยอะปะปนกันไปแต่ละวันอย่างเงี้ยครับนะครับดูครับก็หาว่าช้างผมนะครับ ใส่เสลี่ยงทั้งวันเดินทั้งวันนะครับ เดินทั้งวันทรมานช้างนะครับ นะครับ นะครับ แต่ผมไม่อยากจะอธิบายนะครับก็ให้ดูเอาเองนะครับนี่โดยบังเอิญนะครับโดยบังเอิญนะครับอยู่ๆโปรแกรมนะครับลูกค้าก็ทำแล้วดูควานนะครับ <laughs> มีแต่กล้องโทรศัพท์นะครับ แต่ตะขออะไรเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วนะครับบอกตรงไม่ให้ทิ้งผมไม่ให้ทิ้งเด็ดขาดนะครับ อย่าดีใจว่าไม่มีตะขอโอ้ยังไม่ต้องครับไม่ทิ้งเด็ดขาดนะครับ ไม่ทิ้งเด็ดขาดนะครับ เกิดช้างฮึกฮักลึกลักขึ้นมา มีอาการขึ้นมาก็คือตะขอ ควบคุมทันทีครับนะครับ มีถ้าอยู่บนคอพาวิ่งพาตื่นก็ต้องสับกันเลยครับเราพูดตรงๆครับนะครับ ทำร้ายหรือไม่ทำร้ายนะครับไม่ใช่พวกโลกสวยครับนะครับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะครับถ้าของดีจริงนะครับใครจะมาตรวจร้อยหน้าพันหน้าจะแต่งตั้งกรรมการอะไรยังไงครับแต่งมาเลยครับนะครับไม่ต้องกลัวครับนะครับแต่อันนี้เพื่ออะไรครับ อยากให้มาตรวจตราเร็วๆนี้จะได้จบทีเหนื่อยเต็มทีออกจากบ้านจากช่องมาครับแต่พอถึงเวลาไม่ยอมรับนะครับ อ้างโน่นอ้างนี่นะครับอ้างสารพัดนะครับแล้วก็แต่งเรื่องนะครับแต่งเรื่องอีกครับนะครับคลิปต่อไปอะไรยังไงนะครับคอยดูครับคอยดูนะครับแต่มันถึงเวลาแล้วครับคุณฝืนนะครับ กฎ ขั้นตอนระเบียบของบ้านเมืองไม่ได้หรอกครับนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแปลงเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้นะครับ มันเป็นมานะครับแต่งตั้งมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับนะครับเป็นกระทรวงนะครับ แต่งตั้งโดยกระทรวงในหลวงนะครับพระราชทานนะครับ สั่งลงมานะครับ แต่จะมาให้เปลี่ยนแปลงวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็มาจัดการเรื่องบางเรื่องเรื่องสำคัญ มันไม่ใช่ครับนะครับ ก็เป็นไปตามระเบียบ บ้านเมืองกฎระเบียบของบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับนะครับ แล้วก็ต้องไม่ร้องไห้นะครับพร้อมรับเวรรับกรรมนะครับกับสิ่งที่คุณก่อสร้างมานานแล้วด้วยนะครับ กับคำพูดที่ ได้ขู่ คนที่ ความคิดเห็นไม่ตรงกับคุณนะครับ ว่าจะมามีหมายศาลไปถึงบ้านนะครับต้องรับผิดชอบ คำพูดตรงนั้นกับชาวบ้านกับประชาชนที่คุณได้ ทักแชทไปขู่ ไลน์ไปขู่คอมเมนต์ไปขู่นะครับตรงนั้นด้วยนะครับ โปรด พินิจพิจารณานะครับของแท้ก็แท้อยู่วันยังค่ำนะครับต่อให้ใคร มาตรวจตรา นะครับอะไรยังไงก็ มันก็แท้อยู่วันยังค่ำนะครับ กรรมการที่จัดมานะครับ ก็จัดมาจากเบื้องสูงแล้วครับนะครับไม่ต้องไปกล่าวอ้างนะครับอย่าดึงฟ้าให้ลงมาต่ำนะครับ เพราะคุณจะไม่มีที่ยืนในแผ่นดินนี้ผมบอกตรงนะครับอย่าเด็ดขาดนะครับพวกเราขอเตือนนะครับ จากพี่น้องชาวช้างนะครับ คนรักช้างและรักประเทศชาติครับ ทีมงาน Changhai Thailand ครับ ทิ้ง ไว้คลิปนี้กับบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เที่ยงวันนี้นะครับ สวยงามที่สุดครับนะครับ ประเทศไทยนะครับ มีได้มาทุกวันนี้นะครับ กอบกู้เอกราชได้ก็เพราะพระราชานะครับ เพราะช้างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้คนที่ใฝ่ต่ำ คนที่ไม่เหมาะ คนจิตใจสกปรก คนต่ำทรามนะครับ หน้าไหว้หลังหลอกเหล่านี้ครับนะครับ มาทำให้สังคมมัวหมองเลยครับนะครับ อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ทุกท่านครับนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.